จ้าเอ จะมารีวิวสไลเดอร์ครับผม
โอ้สวัสดีครับ วันนี้ลี่อันจะมารีวิวสไลเดอร์ที่ได้แถมนมใช่ไหมลูก โอเค ให้ลุงมาลิศแกะเลย
มามาลองแกะว้า
เอามาลองแกะกันเลยครับผม สองคนเล่นๆอะไรกัน
ไม่
อ่า
ได้สิบบาท
วันนี้ ว้าว นี่ลี่อันเลิกโรงเรียนแล้วเนาะ
เรื่องโรงเรียนแล้วก็มามาไปซื้ออันนี้มาให้นี่อัน
อ๋อ ระวังมือนะลูก
กล่องคิดแทน
อ่า ลี่อันระวังก่อน
เย้
หลบก่อน หลบเมฆก่อน
ว้า ว ว้าวมีอะไรบ้างว้าวมีแหง
ว้าว
มีขัน ว้าวสไลเดอร์ โอ้ มีรอนนี้
ว้าวปลาโลมา โอ้
เอ๊ะ
ใช้ฝั่งนี้มันเล็ก
แม่เป็นว่ายน้ำ
อันนี้อันเล็กใช่ไหมอ่ะ อันนี้อันเล็กให้น้องลี่จงหรือว่าพี่เรียนลูก น้องน้องอะไรนะ น้องลี่จงอ่ะอย่างเงี้ยเรียน
น้ำนี่ยังกลาง
ในนี้แถมอะไรให้บ้างลูก
ว้า ใส่
อ๋อ อันนี้อันเล็กใช่ไหม อันเล็กให้คนเล็กเล่นใช่ไหมลูก โอ้
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
โอ้ขออันไหนก่อนนะ
หยุมหยุม หยุม ปลาโลมาว่ายน้ำ
อ๋อ
ปลาโลมา
ปลาโลมาว่ายน้ำ
ไปทางนี้ว่ายน้ำแล้วนะ
กลับมาครับ กลับมา กลับมา วิว วิว
มารีวิวเลย
อ่า มาเลย
มากดประกอบ มามาเทดิ
อ่า เดี๋ยวลุงมอริสจะประกอบให้เรานะคะ
นี่มีล้อกับมี อันนี้เป็นอะไรนี่
อ๋อ อันนั้น อันนั้นใช่ ใช่ไหม เขาให้หมุนใช่ไหม เขาแถมตัวหมุนมาให้ เอาให้ลุงมอริสหมุนก่อนลุง
หมุนหน้าตัวเองทำไมเนี่ย
อ่า ลุงมอริสเอาตัวหมุนนี่ที่ลิอันเลย สีเทาๆเขามีเขาเหมือนกับอะไรนะ เหมือนกับไขควงใช่ไหม อ่า ไม่เป็นไร เอา เอา เอาเหรียญสิบไปก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
เรามีเหรียญสิบไว้หมุน อ่ะเรียนมาช่วยลุงมอริสหมุนเลยลูก มาช่วยหมุนเลยครับ
มา
มัน
อ่า ช่วยหมุนเลย หมุนได้หรือเปล่า ดูลิอันช่วยหมุน <laughs> ลุงมอริสหมุนเสร็จ ดูลิอัน
สิบบาทหาย
<laughs> จะได้ไหมลูก <laughs> นี่อันมีความพยายามมาก
อืมงงวะ มา
อ่ะ ไป ปลาโลมากระโดดน้ำยังไงลูก เอาปลาโลมากระโดดน้ำต่อแล้ว ฟิว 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 อ่า ไป มาดูลุงมอริสเลยฮะ
มา
มาต่อ
มาประกอบเลย
อ่าประกอบกันเลย
มามาประกอบกันเลย มันจะมีก็นี้มัน
อันนี้อะไรลูกอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
บันได
อ๋อบันไดอันนี้มีสองชั้นใช่ไหมอันเดิมของเรียนมีสามชั้นใช่ไหมลูก
อันเดิมของนี้อันมีสามจับ
อืม อ่าหมุนน็อตต่อหมุนน็อตต่อ
อ่าหาน็อตหาน็อตหา
อ่าหมุนน็อต
น็อตน็อตน็อต
อ่า
สี เหลืองอยู่ไหน
อันนี้อะไรเนาะ
ไม่ช่วยหาน็อตหน่อย อยู่นี่หรอ ได้วันนี้ไหม
หมุนได้ไหมครับ
ใช่นะ
อืมหมุน
อ่ะหมุนเดี๋ยวลุงมาลิสอนหมุนหน่อยแล้ว
อืมหมุนหมุนแบบนี้
อ่ะหมุนหมุนหมุน
ยานใช้สิบบาทไหม สิบบาทหมุนเร็วกว่า
<laughs> เออ
อืมลอง
อ่ะ
เย้
อันไหนอีก
มันจะมีใส่บอลแบบตรงนี้ให้เรา
อ๋อมีห่วงมีห่วงมีห่วงใช่ไหมลูก
ใส่บอล เราจะเอาบอลในห้องน้องนี่จองมา
ระวังระวัง
นี่ยังไง โอ้นี่ยังพูดบอกนี่ยังพูดน้องน้องนี่ยังเลย นี่ยังก็พูดน้องนี่ยัง มีบอลเล็กมาให้ไหม บอลใหญ่ได้เปล่า ลอง ลองดูบอลใหญ่ ใส่ของ
เรียนบอลใหญ่ใส่ไม่ได้ครับต้องเอาบอลเล็กๆครับลูก
บอลใหญ่
อืม
ใส่ไม่ได้เรียนไปหาบอลใหญ่นะใส่ไม่ได้ครับผมโอ้
แดงนี่
อันนี้ภาพภาพประกอบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้พ่อประกอบอันนี้
อืมอันนี้สีชมพูน่ารักจังเลยอันนี้สีฟ้าใช่ไหมปลาโลมาสีฟ้า
ไหน อันนี้สีชมพูน่ารักกับ สีชมพูได้สีฟ้ามาแล้วเราไม่ต้อง
อ่าหาปลาโลมามา ช่วยเอาปลาโลมามา
โอ้
อ่ะ
เอาใส่น็อต
ไกลเสร็จเลยยังครับ ไปเลยครับอันนั้นน็อตอะไรครับ
เดี๋ยว
อันใหญ่
อันนี้ก่อนนี่
อืม อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา
ต้องเอาห่วงไปครับพี่เรียน
เอาความไปก่อน
พี่เรียนต้องห่วงมาลูก
ใส่มันได้
เออแล้วก็เอาเนาะ
เอาน็อตใส่สิลูก
นี่อันจะหมุนหมุน นี่อันก็จะหมุนนะ นี่อันจะเอาอันนี้ นี่เราต้องเอาขึ้นแบบนี้ก็
ดูท่าลีลาลีลาการหมุน
กลับด้านนู่น ทางนี้
เนี่ยต้องใช้เหรียญทองหมุนเร็วก่อน
เหรียญทองเหรียญสิบหรือเปล่าลูก <laughs> เหรียญบอกเหรียญทอง เหรียญสิบบาทไงลูกใช่ไหม
อ่าเสร็จแล้วครับ
อ่าขึ้นได้ครับผมอ่าเรียนลองขึ้นมาสไลด์ดู
ระวังแตกนะน้ำหนักสิบโลเองนะ
เย้
<laughs>
อะไรตูดจังเลย
เอาอีกอันนึงมามาเรียงกันสิลุงมลิศอีกอันมาเรียงกัน <laughs> ค่ะเรียงให้ลุงมลิศหยิบอีกอันมาเรียงกันว่าเท่ากันหรือเปล่า
อ่าสิบบาทเอาไป
โอ้ยแต่อันนี้มันพับไม่ได้ใช่ไหมลุงมลิศ
ขนมได้ เอาไม่ได้
พับไม่ได้อันนี้ต้อง
ให้เก็บไว้แบบนี้
อ่าสิบบาทเอาไหม
อืมแต่อันนู้นพับได้ค่ะ
อ่าเอาสิบบาทไหม
อะไรอ่ะ
สิบบาทซื้อขนมได้
อ่าสิบบาทสิบบาทเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวน้องนี่จงเอาไปอมติดคอตายเลยชากแง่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  เนี่ยจะมีแบบอารมณ์ อารมณ์แบบขันมันออก
เอ้ยอันจะเอาอันนี้ ใส่ไหม
ชู อ่านี่นี่ดูอีกอันลงมาเล็ดเอาอยู่อันนี้อันนี้จะพับได้
อีกอันนึงจะพับได้นะคะ
ใช่ครับผม
นี่มาเรียงเหมือนกันเลยมันโดฟินเหมือนกัน
ว้าว นี่ไงโดฟินเหมือนกันของผู้ใหญ่กับของเด็กใช่ไหมลูก
อันนี้ของนี่อัน
อันไหนของลี่อันครับ
เอ๊ะ
อันไหนของอันไหนของลี่อันลูกอันไหนของน้องลี่จงครับ อันไหนของลี่อัน
เห็นเสื้อแบบนี้เป็นของนี่อันแล้ว
<laughs> อันไหนของลี่จงอ่ะ
เอาอันนี้ก็ให้ของน้องที่จง
โอเค อ่ะไปสไลด์ลงมาครับทำไมสไลด์ลงมาสองอันเลย
คนละ คนละตัว
คนละตัว หนึ่งสองฟิวอีกรอบนึง
คนละตัวนี้
หนึ่งสอง ฟิวโอเคเย
เย้บอลด้วย
้โอเคครับผม
นี่อันส้มอันนี้เป็นเสื้อนี่อันแล้ว
เอออ๋อได้เลยอ๋อเหมือนมีตัวไอเหมือนกันใช่ไหมลูกมีจุดตรงนั้นเหมือนชื่อลิอันใช่ไหมลูก
อืม
โอเคเนาะเราจบการรีวิวกันดีกว่า
มาจบรีวิวกัน
อ่าต้องฝากอะไรลูก
ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี่อันกับน้องดิจังนะคะ
โอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครั
และสไลด์
บผม